สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 เนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 2 ตัวรองก็คือ 9 กับ 1 นะคะ ก็ 80 82 86 89 20 24 26 28 29 90 91 92 93 97 10 12 13 14 17 19 821 192 714 719 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 3 กับ 1 นะคะ 71 73 75 79 แล้วก็ 77 นะ 91 93 95 97 98 31 32 35 37 39 11 12 13 15 19 897 793 179 เนาะ ก็จับหัวมันหันซื้อเอาเด้อ จับคู่ 7997 3113 อย่างนี้เนาะ เราไม่ได้ลงไว้ให้เหมือนเมื่อวานนี้เนาะ มันจะง่ายกว่าเนาะ จับคู่เอาเนาะ มันง่ายดี จับคู่ไขว้เอาเนาะ จะได้ไม่เปลืองตังค์เยอะนะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 7 ตัวรองก็คือ 4 กับ 0 นะคะ ก็ 10 13 14 17 19 70 71 73 74 75 79 40 41 42 43 47 49 01 02 03 04 07 09 049 907 423 341 จับคู่ไขว้ก็ 10 01 14 41 17 71 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น VIP VIP ตัวเด่นก็คือ3กับ7ตัวรองก็คือ8กับ6นะคะ ก็30 32 33 35 36 38 71 73 75 77 79 80 81 83 85 89 60 62 63 68 69 638 810 817 032เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หรือจะจับคู่ไขว้เอาอย่างนี้เนาะ37 73 36 63 38 83นะ86 68 87 78นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ หรือถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้จะรูดรวมก็ตรงนี้เลย รูด2รูด3รูด6รูด9จับคู่ไขว้ตรงนี้ก็ได้2 3 3 2 2 5 5 2 2 9 9 2เมื่อวาน05ไปเข้า VIP เด้อคู่ไขว้เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ก็รอลุ้นรัฐบาลต่อไปเนาะ เราค่อยลุ้นฮานอยต่อโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ